ครับ ช่วงบ่ายๆก็เป็น Vios นะครับ Gen สามนะครับตัวนี้ก็มีติดตั้งตัวมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้เป็นมัลติฟังก์ชันซ้ายขวานะครับ ลูกค้าก็เตรียมมาเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น multi ขวาซ้ายมีไฟหรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานจีนนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เปิดไฟหรี่นะครับไฟหรี่ก็จะขึ้นเป็นสีออกน้ำเงินนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็ อันนี้ก็ตัวนี้ก็จะมีเปลี่ยน spiral นะครับปลั๊ก pin สายพร้อมเดินระบบเข้าจอ Android นะครับ ตัวนี้อ่า multi ตัวนี้ก็จะ ไม่เหมือนใน ทั่วไปนะครับ ก็ ต้องเพิ่มกาวด้วยไม่งั้นไฟหรี่จะไม่ติดนะครับ ปกติมันจะติดเลยนะครับ นี่ก็เดินให้เรียบร้อยครับ แล้วก็จะมีไฟ สวิตช์เรืองแสงนะครับของตัวนอกครับ เป็นไอบูนะครับ ตัวนี้เปิดไฟหรี่ก็จะติดนะครับ ไฟหรี่ก็จะติดขึ้นมาครับ ก็ปรับเลนได้ปกติอันนี้จะเป็นปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะครับ ผมทำเป็นปลั๊ก Y socket พร้อมขายพร้อมส่งนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งตัวครับจะเป็นสี เขียวนะครับ ตัวนี้ครับ ก็เสียบเข้าปลั๊กเดิมได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงนะครับ เลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับเซตให้หมดนะครับเลื่อนเพลงถอยหลังครับ โหมดนะครับ โทรศัพท์นะครับ กดก็จะเด้งไปหน้าโทรศัพท์นะครับ ก็ปกตินะครับ ผม อ่า ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ นี้นะครับ ก็เซตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมใช้งานครับ ของเก่าก็จะอยู่นี่นะครับ เปลี่ยนออกไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับกับตัว ยาริสนะครับ เอ้ย Vios นะครับ Gen สามนะครับ พร้อม อ่าพวงมาลัยแล้วก็มัลติฟังก์ชันเดินระบบมัลติฟังก์ชันนะครับ พร้อมใช้งานครับ วันนี้ก็ขอบคุณ